ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมเติ้ลนะครับจาก TP-Link Enterprise ประเทศไทยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางทาง LG นะครับแล้วก็ทาง HighSolution นะครับ Television and Network นะครับที่จัดงานดีๆวันนี้นะครับให้เรามาพบปะมาพบเจอกันนะครับผมก็วันนี้นะครับทาง TP-Link เองนะครับผมเองก็จะมาแนะนำในส่วนของอ่า Solution นะครับที่นะครับตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นในส่วนของ Hospitality นะครับกลุ่มของ Hotel ต่างๆนะครับวันนี้เราก็จะมี Solution ที่เป็น Solution Internet กับ Solution GPON หรือ Fiber to the Room นะครับมานำเสนอนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำในส่วนของ TP-Link ให้ทุกท่านได้รู้จักก่อนละกันนะครับ TP-Link เองนะครับเราเป็นนะครับในส่วนของอ่า TP-Link เองเรามีจัดจำหน่ายมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับเรามี User ที่ Active และใช้งาน Product ของเรามากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน User เลยทีเดียวนะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอ TP-Link เองยังเป็นนะครับ Vendor Number One นะครับที่มียอดขายนะครับในส่วนของ Product ดับเบิลยู แลน นะครับนะครับสูงสุดติดต่อกันถึง สิบสอง ปีซ้อนแล้วนะครับผมนะครับนอกจากนั้นไม่พอ TP-Link เองยังอยู่ในนะครับ Magic Quadrant ยังอยู่ใน Gartner นะครับติดต่อกันถึง หก ปีซ้อนนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า Product ของเรานะครับเป็น High Technology High Performance อย่างแน่นอนนะครับผมนะครับในส่วนของ TP-Link นะครับเรามีด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันอยู่ สอง Headquarter นะครับสาม Manufacturing Base นะครับ สี่ อาร์ แอนด์ ดี Center แล้วก็มีนะครับห้า Sub Brand ด้วยกันนะครับประกอบด้วยนะครับในส่วนของ TP-Link เองเรามี Headquarter อยู่ที่นะครับที่แรกเลยก็คืออยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับเป็น TP-Link นะครับ Global Incorporated แล้วก็อยู่ที่สิงคโปร์นะครับเป็น TP-Link Corporate นะครับผมเรามีสาม Manufacturing Base นะครับขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่นะครับบราซิลนะครับอยู่ที่ประเทศจีนแล้วก็อยู่ที่เวียดนามเลยนะครับผมนะครับ TP-Link เองนะครับเรามีห้า sub brand ด้วยกันนะครับซึ่งประกอบด้วยนะครับแบรนด์ Omada นะครับแบรนด์ Vici แบรนด์ Aginet แบรนด์ Tapo แล้วก็แบรนด์ Casa นะครับผมนะครับ TP-Link เองเรามี สี่สิบสอง สาขาทั่วโลกนะครับกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือสาขาที่ประเทศไทยนะครับ TP-Link เองนะครับข้อดีของเราเลยเรามี call center ไว้ support ลูกค้านะครับอย่างที่ประเทศไทยเรามี call center support นะครับทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ support ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับผมนะครับ TP-Link ประเทศไทยนะครับเราตั้งอยู่ที่ตึก The Nine Tower แกรนด์รามาไนน์นะครับตรงพระรามเก้านะครับอยู่ตรงรัชดานี่เองนะครับผมนะครับอันนี้เป็นนะครับนะครับกลุ่มลูกค้าที่เป็นในส่วนของ hotel นะครับซึ่งเอ่อ relate กันกับในส่วนของงานที่เราจัดวันนี้เลยนะครับบาง solution เนี่ยเราก็จัดร่วมกับทาง HighSolution นะครับ ครับผมแล้วก็อยากจะแนะนำนะครับในส่วนของตัว Omada นะครับ by TP-Link นะครับบางท่านนะครับอาจจะรู้จักในส่วนของตัว Omada อยู่แล้วนะครับแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักเนอะวันนี้เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับ Omada เองนะครับเป็นแบรนด์นะครับที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ network ของทาง TP-Link ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Access Point ตัว Router ตัว Switch ตัว Controller จะอยู่ภายใต้แบรนด์ Omada ทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับ TP-Link เองนะครับทำไมเราต้องเลือกในส่วนของ Omada by TP-Link เพราะว่านะครับเรามีอุปกรณ์ที่ครอบคลุมในทุกๆ segment เลยนะครับใน Solution Network ไม่ว่าจะเป็น Controller นะครับรูปแบบ Cloud รูปแบบซอฟต์แวร์ รูปแบบฮาร์ดแวร์ และอุปกรณ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Access Point นะครับตัว Switch ตัว Router หรือตลอดไปถึงตัว Accessory ต่างๆ เราก็มีนะครับแบบเป็น One System เลยทีเดียวนะครับสำหรับ Product ของทาง TP-Link นะครับนะครับ ในความมาดูในเรื่องของการ manage บ้างนะครับ ตัว Omada ของเราเนี่ยครับเราดีไซน์ในรูปแบบ เอส ดี เอ็น หรือ Software Defined Network นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับสามารถ management ได้ง่ายนะครับแบบ Centralized Management เพราะตัว Controller ของเราเนี่ยสามารถ control อุปกรณ์ Switch Router Access Point นะครับผ่านตัว Controller ณจุดจุดเดียวนะครับ การ Monitor Traffic Monitor Device นะครับก็สามารถทำได้แบบ Real Time นะครับการทำ Report การ Alert แจ้งเตือนความผิดปกติของระบบ Network นะครับก็ทำได้ง่ายๆ ผ่านตัวระบบ Controller จุดเดียวเลยนะครับผมนะครับรวมถึงในการนะครับ Simple Management ในรูปแบบนะครับในกรณีที่เรามีสาขา มี branch เยอะๆเนี่ยเราสามารถ manage แบบเอ่อ เอ็ม เอส พี ได้นะครับ หรือ Multi Tenant Privilege นะครับผมสามารถเอ่อ assign สิทธิ์ privilege ให้กับผู้ดูแล site ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ รวมถึงนะครับ TP-Link เองนะครับ ในส่วนของ Easy Operation and Management เนี่ยนะครับ ตัว controller ของเรานะครับมี เอ ไอ นะครับช่วยในการประมวลผลในการจัดการพวกสัญญาณนะครับในส่วนของ Solution Wi-Fi นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเสียเวลานะครับไป tuning เรื่องสัญญาณ Wi-Fi นะครับในกลุ่มลูกค้าที่เป็นในส่วน hotel เนี่ยเราจะมีห้องเยอะๆเนาะแล้วก็มันจะมีการกวนกันของสัญญาณที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเรามี เอ ไอ ในการประมวลผลช่วยในการบริหารจัดการในสิ่งนี้นะครับทำให้แอดมินประหยัดเวลานะครับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็นะครับเราเองนะครับ Omada นะครับมี Product Line นะครับอันนี้เราพูดไปแล้วเนาะในส่วนของ Controller Router Switch และตัว Access Access Point นะครับมาดูนะครับในโซลูชันที่เป็นในส่วนของ WiFi เจ็ด บ้างนะครับ TP-Link เองนะครับมีจัดจำหน่ายตัว WiFi เจ็ด เนี่ยนะครับเราเอ่อเปิดตัว WiFi เจ็ด มาสักระยะหนึ่งแล้ว จริงๆ แล้วก็ประมาณสัก หนึ่ง ปีนะครับเรามีหลากหลายโมเดล หลากหลาย bandwidth ให้ลูกค้าเลือกใช้งานเลยนะครับผมวันนี้เรามีมาโชว์ที่บูธของ TP-Link ด้วยนะครับยังไงก็ช่วงพักเบรกไปเยี่ยมเยือนไปพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วก็เลยนะครับไอตัว Access Point นะครับประเภท Wall Plate นะครับซึ่งนะครับเป็น อุปกรณ์นะครับที่ Popular มากสำหรับในกลุ่มที่เป็นลูกค้าที่เป็น hotel เนาะเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมีอรรถประโยชน์อรรถประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับนอกจากปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับตัวมันเองยังมีพอร์ตนะครับพอร์ต LAN ไว้ support ให้อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ service ภายในห้องพักของแขกเราไม่ว่าจะเป็นพวก ไอ พี ที วี ไอ พี Phone หรืออุปกรณ์ IoT ต่างๆนะครับนะครับเราก็มีอุปกรณ์อย่างเช่นในส่วนของตัวนะครับ Access Point ที่เป็นในส่วนของตัว outdoor นะครับหลากหลายรุ่นทั้งเป็น internal external นะครับในส่วนของเอ่อ internal external นะครับ external external นะครับ support ทั้ง Wi-Fi ห้า Wi-Fi หก Wi-Fi เจ็ด นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็ส่วนในส่วนของตัว Access Point ประเภทแบบ point to point นะครับหรือทำงานแบบ point to multi point อันนี้ก็นะครับลูกค้าก็นะครับที่ผมเห็นในเอ่อโซลูชันโรงแรม เราเอาสามารถไปติดให้ภายในลิฟต์ได้นะครับ ก็เอาไปติดเอ่อ provide อินเทอร์เน็ต provide สัญญาณ Wi-Fi นะครับให้กับกล้อง ซี ซี ที วี ที่อยู่ในลิฟต์ได้นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์นะครับภายใต้ Omada นะครับเราก็มีสวิตช์นะครับในทุกๆ layer เลยไม่ว่าจะเป็น layer สอง layer สามนะครับเรามี support ตั้งแต่พอร์ตที่เป็นหนึ่งกิก สองจุดห้ากิก ห้ากิก สิบกิกเราก็มีนะครับผมนะครับมาดูในส่วนของโซลูชันที่เป็นส่วนของ hotel นะครับวันนี้ที่ผมยกตัวอย่างที่เป็นไดอะแกรมขึ้นมาก็เพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านได้ทราบว่านะครับในโซลูชันนะครับในทุกๆมุมในทุกโซลูชันของ hotel เนี่ยเรามีอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์นะครับในกลุ่มที่เป็นลูกค้าที่เป็น hotel ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ guest room ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ corridor restaurant นะครับล็อบบี้แล้วก็ในส่วนของ convention hall แล้วก็ในส่วนของ outdoor zone เนี่ยเรามีอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์ครบเซตเลยนะครับผมนะครับแล้วก็นะครับที่สำคัญเลยนะครับในส่วนของการทำ authentication นะครับในส่วนของเอ่อโรงแรมเนี่ยนะครับเราก็ใช้นิยมใช้ในส่วนของ authentication ในรูปแบบของ Captive Portal อยู่แล้วเนาะ TP-Link เองมี built in ในส่วนของ Captive Portal มาให้นะครับรองรับในส่วนของอ่า Voucher Ticket Local เอส เอ็ม เอส และส่วนของ Form Authent เท่านั้นยังไม่พอถ้าลูกค้ามีระบบนะครับในส่วนของที่เป็น Radius ระบบ พี เอ็ม เอส ต่างๆนะครับเราก็รองรับนะครับ integrate ร่วมกันกับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Radius แล้วก็ในส่วนของ Portal Server ที่เป็น External ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดหนึ่งอีกหนึ่งโซลูชันนั่นคือโซลูชันที่เป็นไฟเบอร์นะครับเมื่อกี้เราพูดไปเป็นโซลูชันที่เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ TP-Link เองมีโซลูชันที่เป็น Fiber to the Room หรือที่เราเรียกคุ้นเคยติดปากกันคือโซลูชัน GPON นะก็เป็นโซลูชันไฟเบอร์นะครับเรามีหลากหลายโมเดลนะครับเลยนะครับตั้งแต่ที่เป็น หนึ่ง ยู หรือเป็นในส่วนของที่เป็นแชสซีก็มีนะครับผมนะครับวันนี้นะครับที่ผมจะมาอธิบายในส่วนของโซลูชันที่เป็นไฟเบอร์ของทาง TP-Link เนี่ยมีความพิเศษอย่างไรนะครับผมปกติแล้วเนี่ยครับผมโดยโซลูชัน GPON ทั่วๆไปเนี่ยครับเราจะมีนะครับการเดินสายนะครับไฟเบอร์นะครับไปที่ห้องพักของเอ่อแขกของเราเนี่ยนะครับหนึ่งห้องนะครับแล้วก็ในหนึ่งห้องนั้นนะจะมีในส่วนของตัวเราเตอร์หรือตัว Access Point เนี่ยนะครับเอาไว้คอย support service ต่างๆ ให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ไอ พี ที วี Voice นะครับหรือพวกอุปกรณ์ IoT ต่างๆนะครับโดยโซลูชันนะครับในรูปแบบของ GPON เนี่ยก็จะทำงานนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ความพิเศษของทาง TP-Link เลย ก็คือเราสามารถเอาตัวโซลูชันที่เป็น Ethernet เนี่ยเข้ามา mix รวมไว้ในโซลูชัน GPON ของเราได้ด้วย ปกติเนี่ยภายในโรงแรมโรงแรมหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ห้องพักเนาะที่เราจะเดินสายไฟเบอร์เข้าไปที่ห้องพักของลูกค้าเนี่ยนะครับมันยังมีโซนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในโซนของอย่างเช่นเนี่ยห้องเนี้ย Convention Hall นะครับโซน Outdoor โซนฟิตเนสต่างๆโซน Restaurant ซึ่งบางโซนเนี่ยเรา นะครับบางโซนเนี่ยอย่าง Convention Hall เนี่ยมันอาจต้องการ bandwidth ที่ค่อนข้างสูง เพราะว่ามีคนใช้งานที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโซลูชันที่เป็นไฟเบอร์เนี่ยมันเป็นโซลูชันที่ต้องแชร์ bandwidth นะครับมันก็เลยทำให้อาจจะไม่เหมาะสมกับบางโซนนะครับของในส่วนของที่เป็นเอ่อโรงแรมเนาะครับผมด้วยโซลูชันของทาง TP-Link เนี่ยมีความพิเศษเอาตัวโซลูชัน Ethernet เนี่ยเข้ามารวมกับโซลูชัน GPON ได้ และบริหารจัดการผ่านโซลูชัน GPON ทำให้เรายืดหยุ่นมากขึ้นในการนะครับดีไซน์โซลูชันให้กับโรงแรมของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะสามารถบริหารจัดการเพิ่มตัว Access Point นะครับในประเภทที่เป็น Ethernet หรือในส่วนของตัวกล้องที่เป็น ไอ พี Camera เข้ามาเพิ่มเติมในระบบ GPON ก็ได้เช่นเดียวกันครับทำให้เรายืดหยุ่นในการดีไซน์และการบริหารจัดการมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับอันนี้เป็นนะครับโมเดลนะครับนะครับในส่วนของตัว Access Point นะครับที่อยู่ในห้องพักของเรานะครับเรามีด้วยกันอยู่ สอง โมเดลนะครับที่เป็น Omada GPON นะครับ เอ พี ก็คือในส่วนของรุ่นที่เป็น Desktop นะครับแล้วก็รุ่นที่เป็นในส่วนของ Wall ติดฝาผนังเลยนะครับผม นะครับแล้วก็อันนี้เป็นโซลูชันที่ผมบอกนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตในส่วนของที่อ่า อ่าในส่วนของไฮไลท์เข้มๆสีเทานะครับ ก็จะเป็นนะครับที่ผมบอกว่าเราสามารถเอาตัวโซลูชัน Ethernet เนี่ยเข้ามา mix ร่วมกับโซลูชัน GPON ได้นะครับ โดยใช้ตัวเจ้า Omada GPON ONU S F P ตัวนี้เข้ามาเป็นตัวประสานนะครับนะครับ ระหว่างโซลูชันไฟเบอร์กับโซลูชัน Ethernet นะครับ สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับผมของวันนี้แล้วนะครับ ก็จะขอฝากในส่วนของเอ่อ Product นะครับที่เป็น ซี ซี ที วี นะครับหรือนะครับในส่วนของ TP-Link นั่นก็คือแบรนด์ Vigi นะครับผมเรามี Product นะครับ ซี ซี ที วี นะครับด้วยนะครับมีครบทุกโซลูชันเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ manage นะครับบริหารจัดการในส่วนของตัวระบบ ซี ซี ที วี กล้อง Camera เอ็น วี อาร์ Solar Panel แล้วก็ตัว Accessory ต่างๆนะครับเอาไว้ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างครบครันนะครับสำหรับเอ่อผมวันนี้ก็นะครับ TP-Link เรามี อ่าจัดบูธอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ยังไงช่วงพักเบรกสามารถถ้าลูกค้าสนใจในส่วนของ Product ของทาง TP-Link ครับอ่าเราสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ที่บูธนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ